มาดูแมคโครครับวันนี้ น่าจะสองร้อยสิบครับ สมิโตโม ขุดสระครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องวัยรุ่นตะมงสร้างตัวครับผม มาดูการทำงานของ เจ้าสมิโตโมสองร้อยสิบครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับ ใหญ่ๆครับ <laughs> กำลังแต่งขอบสระครับผม ขุดเสร็จแล้วครับผลงาน ของเจ้าสมิโตโม สองร้อยสิบ คันใหญ่ๆครับปุงกีใหญ่ๆเลยครับ เล่นโคลนเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้จบกันแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ